สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านสาวบาทที่ ที่ที่ปายนะครับ นี่คอปเตอร์อยากได้รถรถขนรถนี่คราวนี้ได้ถูกใจหรือยังลูก ถูกใจแล้วนี่ เดี๋ยวคอปเตอร์เอาไป review ให้ดูนะครับอาโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย โชว์ด้านข้างให้เพื่อนดูหน่อย นี่โอ้โหรถสวยรถสวย อ่านี่ครับรถที่เตอร์ซื้อมาจากร้านสาวบาทเมื่อกี้นะครับนี่เป็นรถตำรวจราคาแปดสิบเก้าบาทเองเป็นรถรถขนรถตำรวจนะแล้วก็ นี่สไลด์มันปรับลงได้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะให้คอปเตอร์ก่อนอันนี้แกะออกมาแล้วนะครับ
เปิดได้ไหมอ่ะ
ได้สิลูกอันนี้รถ รถขนรถนะครับรถตำรวจของคอปเตอร์นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวแม่เปิดให้นะครับ ดู อ่าต้องเปิดอันหลังก่อนนะ นี่ เสร็จแล้วก็ นี่ไงเอาเอาคันล่างออกคันล่างออกหมดหมดก่อน อ่ารถคันล่างออกก่อนนะครับอ้าว
กดตรงนี้
สไลด์มันลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดแล้วเอ้ยสไลด์ลงได้ด้วยเจ๋งมากเจ๋งมากโอ้ โอ้โห เอาขึ้นเอาขึ้นอ่ามันมีล็อกอยู่ตรงนี้ลูกนี่ มีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ นี่ อ่า เอาปิดปิดโอ้โห
รถตำรวจเจ๋งนี่นะ
รถตำรวจเจ๋งนี่นะ อ่านี่ครับตอนนี้รถวิ่งเข้าแล้วเอาขึ้นบนก่อนสิลูกเอาเอาเอาอันนั้นลงมาก่อนดิเอาสไลด์ลงมาก่อนดิเอารถขึ้นข้างบนก่อน งั้นเดี๋ยวมันจะติดนะข้างล่างมันจะขึ้นได้เอาขึ้นบนก่อนเนาะนี่ นี่ครับมันมีล็อกสองจุดนะสองฝั่งนะนี่ นี่เอาขึ้นไปหนึ่งคันเอาจับไว้เอาอีกคันมา ปึ๊บนะเอาขึ้นไปเลยอ่าเดี๋ยวอ่าอันนี้ขึ้น ปึ๊บ อ่าคันนี้ อ่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองล็อกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเอาดันมันขึ้นไปนี่ก่อน อ่า อ้าว โอเคอ่าเปิดนี้ออกมายัง รถยังขึ้นไม่หมดนะครับ อ่านี่ อ่าแล้วเราก็เอาข้างล่างใส่เข้าไปนะครับ นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ถอยหลังขึ้นด้วยอ่ะ นี่อ่ะ อ่าอีกคันอีกคัน อ้าว อ้าวปิดท้ายปิดท้ายโอ้โหรถถอยขึ้นอ๋อถอยหลังขึ้นหมดเลย โอ้โห อ่ะปิดปิด นี่มันอ๋อรถนี่เป็นเป็นรถเปล่าๆนะครับแปดสิบเก้าบาทไม่มีอะไรเลยนะมีแต่โครงนะครับลานเลินไม่มีนะ อ่าเดี๋ยวปล่อยให้คอปเตอร์เล่นรถต่อก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคอปเตอร์จะมา review ของเล่นให้ดูอีกเยอะๆนะวันนี้คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่เก่งมากตุ่มยิงด้วย อ้าว โอเคอ่าเปิดนี้ออกมายังรถยังขึ้นไม่หมดนะครับไหนป้าดูกันที่มันเปิดยังไงนะ เฮ้ยเป็นไง อ่านี่